พวกเราพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
FooddairybyCP สัปดาห์นี้ ยังอยู่กับเรื่องราวของ Butterfly Effect ที่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจให้เราได้เรียนรู้อีก และที่พิเศษไปกว่านั้น พี่เอ็มได้พาแก๊งเด็กคนสนิทมาเป็นผู้ช่วยเชฟในการทำอาหารและขนมอีกด้วย
พี่พลอยคะ
ค่ะพี่เอ็ม
เอ่อเมนูชื่อว่าอะไรคะ
วันนี้นะคะทำพาสต้าสามสีกับหมูยอครีมซอสค่ะ พี่เอ็มวันนี้พี่เอ็มจะทำเมนูอะไรดีคะ
โอเค ค่ะ ก็วันนี้นะคะชื่อว่าทีรามิสุค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาว
ในช่วง Iam Idol พบกับ Chilling Sunday วงดนตรี cover เพลงจากเมืองขอนแก่น ที่ได้ปล่อยคลิปเพลงลง YouTube จนทำให้คนทั่วประเทศรู้จัก และให้การตอบรับผลงานด้วยยอดวิวที่มากกว่าล้านวิวเลยทีเดียว
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย
และปิดท้ายความอร่อยเช่นเคยในช่วง Here Recommend กับเมนูต้มยำพุงไข่ปลาช่อน และอีกหลากหลายเมนูที่ร้านข้าวต้มอิ่มใจ ร้านอร่อยชื่อดังที่ครองใจชาวท่าน้ำปากเกร็ด และหมู่บ้านการเคหะมานานถึง สามสิบ กว่าปี
เราเน้นความสะอาดความสดของอาหาร และบริการเป็นกันเองกับลูกค้า และที่สำคัญของเราราคาไม่แพง
พบกับเรื่องราวความสนุกสนุกทั้งหมดนี้ได้ในรายการ Food Diary by ซี พี วันเสาร์ที่ เก้า ทาง ที เอ็น เอ็น สอง เวลาเที่ยงตรง และ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ห้ามพลาดนะครับ
ฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เย้ เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมาก